พี่สกอตปะเนี่ย
ไอ้ก็ทำอะไรอ่ะ
นี่อ๋อพี่ยืนดูเขาเล่นไพ่น่ะ
เท่าเดิมว่ะพี่ คู่แน่เลย
และยังไงจังหวะนี้
โยคอไป
เหรอ
เอาอยู่
นี่
เฮ้ยเหม่อว่าเคยังได้ไปต่อยังได้ไปต่อ
ไปไอ้มิก
เฮ้ยก่อนผมพูดก่อนนะผมโดนไปสองแล้วนะ
โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เล่นเบาๆ
สวัสดีครับคุณโทนี่
สวัสดีครับ
แบงค์ต่อเปล่าพี่บอ
แบงค์
มันแทงได้แค่50,000เหรอ
เหมือมาแล้วมิกว่าไง
ได้50,000นะ
แบบเบาๆ
พี่ว่าจะลง500,000นะดิไม่ไหวหรอ
ได้อยู่
มิกว่าไงมิกคุณเทแล้วนะ
ลงอะไรอ่ะลงอะไรกันน่ะ
ลงแบงเกอร์ครับ
เออ
เรียนว่าไง
บอพาบวกบอพาบวก
นอนมานอนมานอนมา
สวย
แบงเกอร์นอนมา
เฮ้ย
จำสูตรได้ใช่ไหมไอ้กินไอ้มิก
จำไม่ได้ครับพี่บอ
ไอ้ที่เหม่อต้องแทงไม้ก่อนไง
ใช่ใช่อันก่อนหน้าใช่ไหม
เฮ้ยไอ้แวน
แล้วก็จะกลับ
มึงอย่าเพิ่งให้
กับเพ
กับเคใช่ไหมเค
ไม่มึงอย่าเพิ่งให้เว้ย
กับเพเค
ไม่มึงอย่าเพิ่งให้
มากับเซียนบอวันนี้
มึงอย่าเพิ่งให้
เซียนบอ
เพราะพี่ต่อยไปสอง
เดี๋ยวก็รู้ว่าบริสุทธิ์หรือบอแบ
เฮ้ยสวย
เหมือนปะเนี่ย
โอ้เต็มประตูครับ
เฮ้ย
ตัวสวย
ได้อยู่ไปหลังตั้งสวยอยู่สวยอยู่
ก็จวดเจ็ด
เตะเข้าไป
แบงค์จวด7แต้ม
เฮ้ย
ได้อยู่
บ้าหน้า
เซียนบอของจริงว่ะ
ผมเจอ250,000บอกใช่เหรอ
จวดเจ็ดอะไปเมื่อกี้
ใช่
เจ็ดแม่งแปดเลยอะ
ก็บอกตอน
เฮ้ยเมื่อกี้มากี่แต้มนะแบงค์อะ
พอ9กับแต้มเดียว
91 91
แบงค์
มีไก่ว่ะเอาว่ะ
อะไรอะลงอะไรอะแบงค์เหรอ
แบงค์
โอ้ยลงไม่
ไอ้ยตรงไม่ทัน
เมื่อกี้คือเสียงแบบเสียงไอ้โต้งนี่คือแบบกินแน่
โอ้ย
บอกใครเหี้ยหมอบอหมอบอ
ผมว่าเราไปมา
ผมขอเรียน
เราอย่าสวนเขาดีกว่า
เรา
เราตามเขาเถอะ
เหี้ยหมอบอ
เริ่มเจ็บแล้วว่ะ
กระเป๋า125หมอบอ
อันนี้เปลี่ยนแล้วไปเพเยน
ที่ผมไม่ได้ลงอ่ะเอาไป10,000เดียวนะกัน
เริ่มเจ็บแล้วว่ะตามหมออย่าสวนหมอเลย
เหี้ยของ
แต่ผมรู้สึกว่าถ้าตามหมออ่ะ
79ใช่ไหมเมื่อกี้อะไร7เพ7ป่ะ
เพ7เพ
7ออกเพ
ไอ้โต้งบอกเพเมื่อกี้เสียง
เพ7ออกเพ
คือแบบเอเอ็กเอ็กมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอดูดิเดี๋ยวมึงรอดูดิดวงที่ดีที่สุดอ่ะมันเจอเราอ่ะก็ล้มหมดอ่ะ
หน้า3หลัง6ว่าไง
เฮ้ยสวย
ได้อยู่หน้าหลังมันสวย
อุ้ย
สวย
มันอยู่หน้าหลังมันเยอะหน้าหลังมันเยอะได้อยู่
ไม่บอกของจริงไว้
อยู่กับหมอบอไม่มีอดตายกูบอกเลย
ไม่หมอบอทำเลี่ยมสักองค์ไหมผมเอามาห้อยเลย
ขอถ่ายรูปไว้
มาเลี่ยมได้ไหมสักองค์
กูรู้แล้วเวลามาบ่อนกูต้องเรียกใคร
เซียนบอเลยครับ
ขอกินข้าวก่อนจะตาย
เค
เฮ้ยข้าว
กินข้าว ไม่เราคือเซียนพักไม่ลงจริงว่ะพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอเสียงก่อนให้เขากินข้าวก่อน
นะครับรอนะ
คุณจินต้องไปซื้อน้ำแดงมาเลย
โห
ถวาย
กูมาหรือเปล่า
มีทูบไหม
ฮันโซได้หรือเสีย
ปลูกมา100,000อ่ะ
อู้เรื่อง
เอางั้นนี้เลยฮันโซ5,000ได้ไหม
ผมมี7,000นะเศษเอาไหมอ่ะ7,000
เอา
เมื่อกี้เพย์กี่แต้มวะมิก
30 30เพย์3
30ใช่ปะ
เฮ้ยขอบคุณครับฮันโซ
ไม่รู้ว่ามัน50 50แต่โอกาสมันออกเพย์อ่ะ
พูดอะไรกูเชื่อหมดเลยตอนเนี้ย
มัน50 50อะแต่โอกาสมันออกเพย์ใช่ใช่ใช่
นี่ขนาดหมอบอบอกให้แทงแบบแพ้เพเนี่ยผมก็แทงนะบอกให้พูดอะไรก็เชื่อหมดตอนเนี้ย
แพ้ไม่ไหว
ได้
อันนี้หน้าไหนวะ
เยอะว่ะ
หน้าหลังเยอะไม่เป็นไรถูก
ปองเหรอวะพี่
จริงไหมแล้วแป๊บนึง
ใช่เหรอจบหมดได้แล้วเหรอ
แผ่วอย่าแผ่ว
ไอ้เหี้ยได้จบจูนน่ะ
ปองอีก
ปองอีกเพนะ
ใส่เพใส่เพ
เพครับ
อยู่ไอโต้ง
ปอกแปด
ปอกแปด
ไอ้โต้งมาไอ้โต้งมา
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
แล้วสมมติมีใครรับ GTB ป่ะครับ
เฮ้ย
เอาไม่เผื่อได้ไงเผื่อมีคนรวยไงเผื่อมีคนรวยขายเลยขายตอนนี้เลย
ตรงเนี้ย
ยังไงต่อซิพี่ชาย
สกรูมีขายนะครับเผื่อใครอยากมี
ใช่ โอ้โหมีเต็มเลยครับทุกอย่าง
ย้ำทีย้ำทีย้ำที
ย้ำทีโอเคเบาๆแล้วกัน
ผมจ่ายไปแล้ว70,000
เฮ้ยมีใครโทรหาสภาอย่างนี้อาทีหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเร็วถาม
ไม่ก็เมื่อกี้ไม่สุดไม่สุด
กูไม่ได้โทร
ฟาร์มอยู่พี่
อาทิฟาร์มบอลเนาะ
ฟาร์มอยู่
เฮ้ยเรากิน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต้มไปหลังน้อยได้อยู่
โอ้โห
จริงว่ะ
เลื่อมใสเลื่อมใส
อะไรวะเลยท่าน
แล้วสรุปอาทีไม่มีใครโทรหาสภาเลยเหรอ
เรียบร้อยโดน
เพื่อมีเรื่อง
ทำงานอยู่
เพื่อมีเรื่องนะครับไม่เอาซะหน่อย
ทำงานอยู่ทำงานอยู่
นี่อะไร86เหรอ
86 86
86เพไม่ได้
86ยังเพอยู่อ่ะยังเพอยู่
ใช่ไหมเคหนูเชื่อพี่
แต่ถ้าตานี้ออกเพย์ตาหน้าไงก็เปลี่ยน
ของจริง
พุทธคุณล้วน
หายไปเล่น
ฮันโซไปจุ๊บแก้มพี่บอทีดิ
ผมให้หนึ่งตัวเลย
ๆมันจะโดน
ไปหลังน้อยอยู่ได้อยู่ไปหลังน้อยได้
โดนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ได้มาตั้งเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรมันสี่แต้ม
นั่นจะเปลี่ยนใช่ปะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนไปแบเปลี่ยนไปไหนเนี่ย
แบงค์ครับแบงค์
เชียเอาแล้ว
แบงค์แล้วใช่ไหม
เทเลย
มั่นใจแค่ไหนครับ
เทเลยครับ
แค่ไหนก่อน
เอเลยใช่ไหม
เท เลยเหรอ
โอเคครับ
แบงเกอร์จัดไป
เพราะหน้าไพ่มันออกมาเสมอกันอ่ะมัน4 กับ 3อ่ะมันต้องมา4 4อ่ะ
เชื่อ
ออกแปดโอ้ย
บอลไปเออ
ของจริงเว้ย
เฮ้ย
สวย
เฮียของจริง
แง้มแง้ม
ไม่แล้วสรุปหมอบอจะเลี่ยมไหมครับเลี่ยมสักองค์ไหม
ไหม
เอามาห้อย
โทรตามร้านพระให้เลยเอา
เอาไหมพี่เออเดี๋ยวผมโทรตามกรอบเลยกรอบทองอะไรพวกเนี้ย
เลย
ทำเลย
พี่บอวันนี้ดวงมาว่ะ
บอกเรื่องว่ะ
ของจริง
ต่อ
ของจริงด้วย
เทเปลี่ยนนะ
โอเค
เฮียของจริงเลยด้วยของจริง
หยอดพอนะหยอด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 
โอเคครับ
ของจริงแบบของจริงเลยอะ
เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวมันจะรวยกันหลายคนไปปิดบ่อนดิประตูอ่ะปิดเลยเอาแค่นี้พอ
ไม่
เอาแค่นี้พอ
พอแล้ว
ไม่ใช่แค่เรา เราก็ต้องออกแกงเขาอันเนี้ยเขาแกงเขาปิดบ่อนเรียบร้อย
จั่วว่าไง
ได้อยู่ได้อยู่ไปไอไปหลังแต่สั่งแล้วต่
เออดีแล้วที่หยอด
ต่ำต่ำจริง
มันออก
ำตานี้ตันเหรอตานี้ตัน
แพ้หลังด้วย
มันแพ้อะ
แพ้หลัง
ก็แยบๆไปก็ได้มั้งครับตอนเนี้ยว่ากันดู
ถ้าตานี้ใจอะถ้าแยบแยบพีอะครับ
ยับพีเคครับผมเชื่อ
แล้วตอนเมืองเปิดมามันพีมันหน้ากระดานเป็น10เลยอะ
โทษนะครับอันนี้เรียวไทม์กี่คนอะหมดเลยเหรอ
1 2 3 4 5 คนครับ
อุ้ยแปดว่ะสวย
ของจริงว่ะคารวะติดที่เลยอะ
เรื่อง
เทแบงค์เลยเทแบงค์เลยเทแบงค์เลย
เชี่ยเอาแล้ว
เทแบงค์เลยว่ะ
ตื่นเต้นอีกแล้ว
แม่เทเลยเหรอ
เอใช่ไหม พี่บอมั่นใจมากเลยใช่ไหม
100% 100%
มันเป็นเทแบงค์นะ
100%
โอ้โห100%
เอาว่ะต้องมา
เฮ้ยแต่ไอ้ได้ของจริงเว้ยไอ้
ตอนนี้พอนะ
เลย
บอ
กูลงแม็ก
บอของจริงเลย
เอาดิขวดเบียร์รอเลย
มาบอแม่ของจริงเว้ย
ยังไง
เจ็ดแม่ เฮ้ย แม่ของจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
หมอ
ของจริง
หมอบอ
ภาพด่วน
เลี่ยมเลี่ยมไหมเลี่ยมสักองค์จริงๆนะผมพูดจริง
เชี่ย
ไม่หรือถ้าไปไหนเดี๋ยวผมเดินตามเลยเดินตามแบบเดินตามเลยอะ
เฮ้ยผมพอแล้วนะ มันเยอะแล้ววันเนี้ย
ใช้ดวงไปเยอะแล้วเหรอพี่
ใช้ดวงไปเยอะแล้วใช้ดวงเผื่อไปแล้วดวงเมื่อวานอ่ะ
ว่างี้หมอบอไม่ใช่เป็นคนนั้นงั้นงี้
ตาท้ายดิ
คนละ5,000ได้ไหม
กระเป๋าได้อะไรครับ
ลงอะไร
125ครับ
จริงเว้ยแม่นจริง
หนักเลยหมอบอ
แม่นจริงแบบแม่น
เย็บ
ไม่ลงเลยใครลงไปอ่ะไม่ลง
เออไม่ลง
ใครรีบอ่ะ
ใครลงไม่ลง
ใครรีบวะน่ะ
ไม่ได้ลงครับ
แต่ไม่ใช่สมาคมเราชัวร์
ถูถูถูคนนอกสมาคม
เฮ้ยของจริงหมอบอของจริงของจริงเลยอ่ะ
04
มันกี่แต้มอ่ะ04เหรอ
แม่งของจริง
ใช่ครับ
ไอแบงค์บอทเลยเหรอ
ฮะ
ไอเพลเยอร์บอทใช่ปะ
เพบอร์ดเพบอร์ด
ใช่เพย์บอร์ดครับ
เพบอร์ด
มันมีโอกาสกับเพย์อ่ะเพราะแต้มเมื่อกี้มันไพ่หน้าสูงใช่ปะ
สมาคมอื่นลงก่อนเลยก็ได้
ไพ่หน้าสูง
ไง
หยอดเพย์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 
ว่าถ้าตานี้หมอบอถูกอีก
ปิดบ่อนเถอะเรา
เชี่ย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่มันแต้มหลังใบหลังมันสูงใบหลังมันสูงได้อยู่มัน5แต้ม
รู้ได้ไงอ่ะ
สองว่ะ
สองว่ะเฮ้ยจะได้
เอ้ยแต่ถูกก็คือถูก
ว้าว
ในนี้ความอาวุธโปรเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอย่าง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่คือแบบหมอบอวันเนี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้ใคร
หมอออกจากที่นี่อาวุธหมอหายแน่
ไม่เมื่อกี้ใครมีอะไรกับสภาเดี๋ยวผมโทรคุยให้ก่อนเลยครับ
เออเคลียร์ให้
เออโทรคุยให้ก่อน
อะไรต่อเมื่อกี้อะไรนะ
เมื่อกี้กี่แต้มวะ3กับเท่าไหร่
เมื่อกี้6กับ2ครับ
6กับ2ใช่ไหม6กับ2 P ยังอยู่
เพียงอยู่
P ยังอยู่ P ยังอยู่
มันแพ้แล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่
เอาอยู่เอาอยู่
ได้อยู่หย่อนได้อยู่
เอาอยู่
มันจะเป็นไฟเหมือนเดิมเลยวะนะ
แพ้ใช่ไหม
ใช่มันแพ้
มีไทยแล้วอ่ะ
ปอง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 
ลูกปองใช่ไหม
ปองปอง
เทใช่ไหม
เทครับ ไม่ต้องเทนะไม่ต้องเทนะไม่มั่นใจ
เออ
เดียวพอ
ถ้าได้ตอนนี้คือได้ทุนคืนแล้ว
เฮ้ยเราดึงขึ้นวะ
ขึ้น
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่มันแต้มเยอะจดเตะไม่เป็นไร
มันห้า ถือว่าได้อยู่
นี่คือได้ทุนคืนแล้ว
แล้ว
นี่คือได้ทุนคืนแล้วนะ
หน้า4กับ3เหรอ4กับ3จะปองอยู่ยังปองอยู่ยังปองอยู่
ครับ
แบงค์
ยังปองอยู่
นี่คือได้ ทุนคืนแล้วนะ
หยอดนะแบงค์หยอด
พี่อาคิดเหมือนผมเลย
ไอ้ นี่คือได้ทุนคืนแล้วนะ แม่ของจริง ดีนะไม่สวนเขาถ้าสวนเขาหมดตัวแต่แรก
ใครวะเนี่ยหัวแดงเนี่ยไม่ใช่
เจ็ดว่ะ
เหมือ
99อ่ะพี่
เสมอใช่ไหม
ของจริงของจริง
เทเพเลย
โอ้โหยังกระเทเพ
เทใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อ
แม่ว่าไงเทเพไหม
แล้วเขามั่นใจด้วยไอ้เฮียไอ้นั่นแหละที่น่ากลัว
เขาบอกให้เทเราก็ต้องเทเว้ย
ใช่ครับเขาบอกให้เทก็ต้องเท ตอนนี้ถ้าหมอบอบอก
นะอย่าฉีก
ถ้าหมอบอบอกให้ผมไปตายตอนนี้ผมก็ไปตายเหมือนกัน
ถูกไป
ใจเย็นครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยของจริง
ของจริง
บอหันไปทางนี้หน่อยหันไปทางนี้
ครับว่าไงครับ
กูกอดทีว่าไอ้เหี้ย
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
มา
ที่ไม่ไหวจริงว่ะใช่ก่อนหมอบอขอกอดจีนแทนได้ไหมเปลี่ยนใจแล้ว
90
ครับขอกอดส่งต่อได้ไหม
90ใช่ไหม90เพหยอดพอนะ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ ว่าคนแบบนี้อะไม่จะอยู่ในโต๊ะกับเรา
เยอะวันนี้กูขอคืนแล้วกัน
ยิ่งกว่าโดดอีกสวย
สวย
แดง
แดง
จบนะ
แบบนี้
จบนะจบนะ
ไม่ของจริงเว้ยเหี้ยหมอบอครับไม่ใช่หมอบอ
ว่า ดึงหมอบอมาอยู่นี่ดีกว่ายังเราเดี๋ยว
ดูไว้เหรอนักเล่นไพ่ประจำตัวอยู่ไว้เหรอ
ถูก
เทไปเลยเทไปเลยมังกรมาละ
เทใช่ไหม
มังกรอ๋อเทเพเหรอเทอะไร
มังกรมาละมังกรมาละเพ
เทครับเทครับ
ไม่ต้องเทนะ
ไอ้มังกรมันนอนดึกไม่หรอมันมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่มังกรอย่างนั้น
โอ้มันเทคู่เลยว่ะ
มันแพ้ก็
7แต้มเอาโย
เฮ้ยแต่หลังมันต่
เอาโย
มาดิ
ของจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยของ จริงจัดเลยอะ
ำกูนึกว่ามึงให้เทแต่มึงไม่ให้เทใช่ป่ะ
ไม่ให้เทไม่ให้เท
ไอ้เหี้ย
ไม่มั่นใจ
เหี้ยเล่น
เทเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
กูได้ยินว่าเท
เล่นแบบนี้อยากแทงตาร้านว่ะเฮีย
เบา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 
เน็ตรวย
อะไรต่อเมื่อกี้อะไรนะ72
มังกรไง
72แพ้สองใบแพ้ใช่ป่ะแพ้คู่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่แพ้คู่
แพ้คู่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
แบงค์เหรอ
แบงค์หยอดพอนะหยอดหยอดหยอด
หยอดหยอดหยอด
ใครเขารีบลงกันนะใจเย็น
ลงไม่ทันอ่ะใครลงไม่รู้อะลงเร็วเกิน
คนรีบอ่ะ
รอก่อนได้ไหมครับ
อุ้ย
หนูลงทันครับลงตอนวิสุดท้าย
จิน
ว่าไงครับพี่ชาย
พี่ขอ20,000
เบาเบาเดี๋ยวก่อนเราเล่นเสร็จก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวขอตอนเล่นไพ่ดี
คือแบบตรงนี้บวกกันแบบว่าบวกกันแบบ
เสีย
300,000
เมื่อกี้น่ะสูตรอะไรนะ
เอาจริง
เท่าไหร่วะเนี่ย
แบงค์หยอดพอนะหยอด
หยอด50,000ได้ไหมครับ
หยอดเบาๆ
หยอด50,000บ้านที่ไหนเขาเรียกว่าหยอดวะ
เต็มแม็กเลยอ่ะ
ได้อยู่มัน2 แต้มเฮ้ย
เราพักแปดปะ
โดดไหมเราอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
ได้อยู่ไม่เป็นไร
เบาเบาเบา
เบาไป
เทเพเลย
ก็ได้ลง50,000แล้วป่ะ
เทเพเทเพ
เทใช่ป่ะ
หยอดไปเต็มหน้าตักเลย
เทเพเทเพ 100% 100%
โอเคถ้าคุณ 100% นี้
ตรงเอาอีกแล้ว
ผมชอบผมชอบผมชอบฮึบ
ตรงเอาอีกแล้ว
เต็มแม็กเลย
คนมากันเต็มเลย
คนมาจากไหนกันวะเนี่ย
ปิดบอลปิดบอล
ปิดบอลเลยไปเอารถขวางไว้เลย
เอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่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 
เอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไอ้ยังของจริง
ยอด
เล่นแล้วเสียวเลย
พี่กรณ์ตรงนี้มาบอกมึงเป็นคนเขียนสคริปต์ป่ะครับเนี่ยสรุปไม่ใช่ละ
ไม่ครับ
อยู่หลังบ้าน
เอานะ
อยู่หลังบ้านด้วยกันปะเนี่ยสรุป
ก็ของจริงไอ้ต้องเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ไอ้ซอยหยีเงียบนะซอยหยี
กี่แต้มนะกี่แต้มนะ
51 51
51ใช่ป่ะ
เออไปลงไปแล้วด้วย
51หยอดเทหยอดเท
ใครรีบวะน่ะ
ถอดเทเหรอ
หยอดเทหยอดเท
รอบอกตอนเต็มแม็กอะเดี๋ยวลง
54ไป
หวย
บอกเลยอ่ะน้อง
ว่าไงอยู่บอล
ของจริงจัดจัด
แม่ทำไมคนเยอะขึ้นเรื่อย
เฮ้ย วันนี้ดวงมาว่ะพี่บอ
เอาด้วย
วันนี้ดวงมา
ไม่เว้ยเราจะใช้ดวงกันเยอะไปแล้วนะ
ใช้ยาวๆเลย
ถูก
ข้าวบอดเลยบอข้าวบอด
ๆไอ้เหี้ยของจริงเว้ย
ไม่มีโอกาสเปลี่ยนอ่ะแต่ใจมันยังอยู่พีอ่ะ
เอาใจหมอบอดีกว่าจริง
หยอดทีไปเลยครับหยอดที
ได้ครับได้ครับ
หยอดทีครับมังกรต้องมาอีกที
ครับรวยก็รวยดิรวยหมดแล้วหมอบอสแทง20ไม้ถูก20ไม้
บอกไอ้เมื่อกี้เงินหมุนเป็นล้าน
ถวาย
20ไม้ถูก20ไม้อ่ะมึงคิดภาพแล้วกัน
ใช่เหรออันนี้ก็รวยเลยแทงแล้ว50,000นี่รวยเลยนะ
ฟังพี่ไง
แต่ไม่ให้ใครกล้าแทง50,000ตลอดเวลาหรอกเชื่อกู
ทุกไม้
มึงคิดว่าใครรวยขนาดนี้แต่ถ้าแทง50,000ตั้งแต่หมอบอบอกอ่ะคิดภาพดิกี่ล้านนะ
ว่าบางไม้ต่างตามันก็50 50
ไม่พี่เล่นต่อไปเนี่ยพี่เล่นต่อไปเนี่ย
ไม่ได้แล้วพี่เลิกแล้วพี่เลิกเล่นพนันแล้วน้องชายพี่เลิกเล่นพนันนานแล้ว
แต่ถ้าบวกเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณนี่
ไอ้แจ็คมานี่
บวกหน้าบวก
ไปทำงาน
แป๊บนึงครับผมพิมพ์ไปน่าจะบวก ประมาณแสนสองแสนมาเพราะตอนแรกผมมาเล่นก่อนผมเสียไป
คือผมซ่อมได้มา20,000
แต่ได้กลับมาเพราะหมอบอล
ตังค์มาให้กูด้วย
ใช่ได้
เราไปซ่อมอ่ะ
ครับเพลงเฮงครับเพลง
ขอบคุณครับหมอบอ
ไอดอนนี่เอาไปแล้วไอดอนนี่เอาไปแล้ว
ขอบคุณครับหมอบอผมกอดทีนึงแล้วกัน
จุบด้วยจุบด้วยต้องจุบด้วย
ได้
เฮ้ยผิดคนผิดคนผิดคน
หมอบอจุบนะ
ผิดคนนะ
คือตระกูลพี่มีกฎอยู่ถ้าน้องกอดใครพี่ต้องกอดด้วย